คณะพระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาวัดพระธรรมกายได้ร่วมสัมมนานโยบายและภารกิจงานอนุสรณ์สถานเส้นทางพระผู้ปราบมาร พุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีทอดผ้าป่าการศึกษาเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทาง gbnus.com ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube Channel บุญนิวค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญจากศูนย์ต่างๆ รวมไปถึงข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนา มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะคณะพระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาวัดพระธรรมกายได้ร่วมสัมมนานโยบายและภารกิจงานอนุสรณ์สถานเส้นทางพระผู้ปราบมารค่ะ สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นณห้องประชุม 6 อาคารร้อยปีคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย ภายในงานพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้เมตตาเป็นประธานสงฆ์เปิดการสัมมนา และในโอกาสนี้ท่านได้กล่าวโอวาทตอนหนึ่งว่า อนุสรณ์สถานเส้นทางพระผู้ปราบมารทั้ง 7 แห่งที่เกี่ยวเนื่องกับพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่บูชาธรรมหลวงปู่พร้อมทั้งเป็นการแสดงความเคารพความกตัญญูต่อพระคุณอันไม่มีประมาณของท่านขอให้ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในสถานที่อันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 7 แห่งนี้ต้องช่วยกันดูแลรักษาอนุสรณ์สถานโดยต้องให้มีความสะอาดและมีระเบียบเหมาะสมกับเป็นวัฒนธรรมของวัด อีกทั้งไม่ให้มีสถานที่เสี่ยงเซียมซีไม่ให้มีการละเล่นอันประกอบไปด้วยเครื่องเสียงนักร้องนักเต้นต่างๆและการรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เข้าทรงเป็นต้น หลังจากนั้นพระวิทยาธรรมทินโนได้กล่าววัตถุประสงค์ของการดำเนินงานอนุสรณ์สถานเส้นทางพระผู้ปราบมารไว้ทั้งหมด 6 ข้อประกอบด้วย 1. เพื่อเป็นอนุสรณ์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ถึงความมีอยู่จริงของวิชาธรรมกายให้สถิตถาวรสืบไป 2. เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและให้ความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมชุมชน 3. เพื่อเป็นสถานที่ฝึกฝน อบรม พระภิกษุสามเณร ประชาชน เยาวชน ทั้งภาคปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวท 4. เพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม ให้พุทธศาสนิกชน ได้แสวงบุญในเส้นทางธรรมยาตราพระผู้ปราบมาร 5. ส่งเสริมให้ชุมชนมีความรักและมีส่วนร่วมในอนุสรณ์สถาน และ 6 เพื่อรักษาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ และสนับสนุนเส้นทางเศรษฐกิจชุมชน สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้ เพื่อให้ทุกรูปทุกท่านได้รับทราบนโยบาย รวมทั้งได้ช่วยระดมความคิดในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่จะดำเนินการในงานอนุสรณ์สถานทั้งหมด เพื่อที่จะทำให้งานของอนุสรณ์สถานเป็นไปเพื่อเผยแผ่ธรรมะไปสู่ชาวโลก และชุมชนรอบๆอนุสรณ์สถานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การมาสัมมนาครั้งนี้มีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่า เป็นการรับรู้รับทราบนโยบายและทิศทาง รวมถึงการประชุมร่วมงานกัน ถึง กำหนดเป้าหมายวิธีการต่างๆ เพราะเส้นทางมหาปูชนียาจารย์มีความสำคัญมาก ถ้าใครก็ตามนะจ๊ะมา รับรู้เรื่องราวเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ เขาจะเห็นภาพรวมของพระพุทธศาสนา เขาจะเข้าใจได้ว่าพระพุทธศาสนามีอยู่จริง มีผู้ที่บรรลุธรรมและเป็นประจักษ์พยานจริง พร้อมทั้งจะเกิดแรงบันดาลใจ ตามเส้นทางต่างๆ ที่ไปตามชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็จะเห็นภาพรวมของพระพุทธศาสนาว่าบังเกิดขึ้นอย่างไร จะเข้าถึงอย่างไร และมีแรงบันดาลใจที่จะปฏิบัติตามท่านอย่างไร นั้นการที่อนุสรณ์สถานทั้ง7แห่งมารวมกัน มารับรู้รับทราบนโยบายที่ชัดเจน เพื่อทำงานให้เกิดความสอดคล้องนะเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็สามารถทำให้เส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี้ได้ทำความเข้าใจให้เกิดขึ้นกับพุทธศาสนิกชน ซึ่งจะทำให้ คนรุ่นต่อๆไปจะมาเรียนรู้ มีความเข้าใจพุทธศาสนาผ่านในเส้นทางนี้ได้เป็นอย่างดีนะ
ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่พวกเราทุกคนจะได้พร้อมใจกัน คือไม่ใช่แค่ เจ้าหน้าที่อนุสรณ์สถานเท่านั้น แต่รวมทั้งทุกๆส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ที่ จะทำให้ เป็นการขยายวิชาธรรมกายเผยแผ่ไปได้ทั่วโลก และเป็นการเผยแผ่ให้ชาวโลกได้รู้จักหลวงปู่อย่างแท้จริง แล้วก็ช่วยกันระดมสมองเพื่อ จะคิดวิธีการและกิจกรรมต่างๆที่จะดำเนินการในงานอนุสรณ์สถานทั้งหมด เพื่อที่จะทำให้งานของอนุสรณ์สถาน เป็นการเผยแผ่ธรรมะไปสู่ใจชาวโลกและชุมชนใกล้ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับ ตัวหลวงพี่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องดูแลอนุสรณ์สถานทั้งสองแห่ง ก็คืออนุสรณ์สถานบางนางแท่น และอนุสรณ์สถานบางปลาที่จังหวัดนครปฐม ก็ณตอนนี้ก็ มีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีที่ได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ และจริงๆก็คือทั้งทีมงานทั้งพระ ทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่ไปอยู่ในพื้นที่ก็มีความตั้งใจและมีความปลื้มใจที่ได้รับบุญใหญ่ในครั้งนี้ และก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ ศักยภาพของเราจะทำได้
พุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ Zoom และถ่ายทอดสดผ่านช่อง GBN ณ หอฉันคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย ภายในงานเมื่อคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีก็ได้นำอาราธนาศีลห้าก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร กล่าวคำถวายยารักษาโรค และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภายในงานก็มีพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้ความสนใจมาร่วมพิธีกรรม ผ่านทางระบบซูมเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สาธุชนไม่สะดวกเดินทางมาทำบุญที่วัด ขณะที่พระภิกษุสงฆ์เองก็ต้องปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัด วิถีชีวิตใหม่ของชาวพุทธจึงทำบุญถวายภัตตาหารแบบออนไลน์ ทางวัดพระธรรมกายจึงนำแอปพลิเคชัน Zoom มาถ่ายทอดสดให้สาธุชนได้ร่วมพิธีดังกล่าว ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองตากได้เข้าร่วมอบรมศีลธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนวังเจ้าจังหวัดตากค่ะ คณะครูนำโดยอาจารย์จรัสศรีป่านแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองตาก และนักเรียนศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก จำนวนกว่า 120 คน ได้เข้าค่ายอบรมศีลธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอบรมเยาวชนอำเภอวังเจ้า ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมาธิและสติปัญญา มีจิตใจดีงาม มีความอบอ้อมอารี ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทัศนคติที่ดีต่อการดำเนินชีวิต มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น รวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้สามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข และได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์หลายรูป ได้หมุนเวียนสลับมาเทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่า เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และยังมีวิทยากรพิเศษได้มาให้ความรู้นักเรียนในเรื่องโทษภัยของยาเสพติด พร้อมกันนี้นักเรียนยังได้เข้าฐานกิจกรรม ทั้งฐานห้องน้ำ ฐานการปัดกวาดเช็ดถู และจัดพับเก็บ ซึ่งน้องๆทุกท่านต่างตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี ทั้งยังได้ร่วมพิธีจุดเทียนรวมใจ และเวียนเทียน เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความสงบและศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนปลื้มปิติ ประทับใจกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมโครงการยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ และเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และได้ร่วมกันปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งทุกกิจกรรมสามารถนำความรู้ที่รับไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องในชีวิตประจำวันค่ะ ทีมงานจากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นได้จัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมชายแดนใต้ ณ โรงเรียนมัธยมตากใบ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ทีมงานเยี่ยมโรงเรียนจากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น จังหวัดนราธิวาส ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมชายแดนใต้ ณ โรงเรียนมัธยมตากใบ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส โดยในครั้งนี้ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครู โรงเรียนมัธยมตากใบ ได้ให้การต้อนรับทีมงานเยี่ยมโรงเรียน และชักชวนเด็กนักเรียนมาร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยในครั้งนี้ พระอาจารย์ได้บรรยายธรรม เรื่องศีลห้า พร้อมทั้งได้แนะนำเรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธภาคปฏิบัติให้กับนักเรียน ก่อนที่จะได้ให้ตัวแทนนักเรียนได้ออกมาปฏิบัติ และตอบคำถามจากทีมงาน นอกจากนี้ยังได้ให้ตัวแทนนักเรียนนำกราบพระอาจารย์ และบูชาพระรัตนตรัย สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และเป็นแนวทางการปฏิบัติตน เป็นชาวพุทธที่ดีมีศีลธรรม ในมุมมองของพระพุทธศาสนา ให้กับเด็กนักเรียนสืบต่อไป ทีมงานชวนบวชจังหวัดฉะเชิงเทราได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเชิญชวนบวชสามเณรภาคฤดูร้อนค่ะ ทีมงานชวนบวชจังหวัดฉะเชิงเทราได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเชิญชวนน้องๆนักเรียนชายร่วมบวชในช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนที่จะถึงนี้ ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูต่างสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมโครงการพร้อมทั้งได้เปิดโอกาสให้ทีมงานได้ประชาสัมพันธ์โครงการบวชเพราะเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับจากโครงการนี้เพราะนอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังได้บวชเพื่อตอบแทนพระคุณบิดามารดา ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด และห่างไกลจากอบายมุข จากการทำหน้าที่ในครั้งนี้ ได้มีเยาวชนนักเรียนชาย สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการบวชเป็นจำนวนหลายคนค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้บุญนิวมีสถิติ 10 อันดับแรกในประเทศ และในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร มาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศ อันดับ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับ 2 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 3 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 4 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 5 จังหวัดเลย อันดับ 6 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ 7 จังหวัดสกลนคร อันดับ 8 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 9 จังหวัดอุบลราชธานี และอันดับ 10 จังหวัดลำพูน ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับ 1 นครหลวง 1 อันดับ 2 นครหลวง 6 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 17 อันดับ 5 นครหลวง 9 อันดับ 6 นครหลวง 16 อันดับ 7 นครหลวง 7 อันดับ 8 นครหลวง 11 อันดับ 9 นครหลวง 12 และอันดับ 10 แก้วภูทร 1 คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้คุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์ก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกกลับมาพบกับ World News กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราได้รวบรวมภาพข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดน มาให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกับภาพแห่งความปลื้มปิติใจที่เกิดขึ้นครับ วันนี้เราจะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ที่นี่มีการจัดพิธีทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศครับ โดยพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มขึ้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ครับ ส่วนในภาคบ่ายคณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่า เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างาม จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมทั้งประกอบพิธีทอดผ้าป่าการศึกษา เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรนที กัลยาณมิตรอรุวรรณตั้งพิสุทธิพงษา กัลยาณมิตรไบรอัน แมคเครน กัลยาณมิตรถนอมรัตน์หัสชัย ส่วนประธานนำกล่าวเป็นภาษาอังกฤษนะครับคือกัลยาณมิตรปัญญาวีกัลยาณมิตรเจเรมี่กัลยาณมิตรยัสมินและกัลยาณมิตรเจมส์คาน ด้านกัลยาณมิตรจันทร์ศรีแก้ววิจิตรได้กล่าวเป็นภาษาไทย จากนั้นนะครับเป็นพิธีถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรคำปานกัลยาณมิตรอรไทยโจกเบ่งบุญส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะครับโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรแพงตาศรีหราชพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ซึ่งในโอกาสนี้นะครับพระใบดีกากิติกิติโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคนซัสท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเป็นภาษาบาลีก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์อย่างความปลาบปลื้มปิติใจให้แก่ทุกท่านที่รับชมผ่านทางโปรแกรมซูมและที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดเป็นอย่างยิ่งครับ ทางด้านของวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็มีการจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านทางซูมแอปพลิเคชันครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรพรทิพย์ปีเตอร์ ส่วนพิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านซูมประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ฮกแลนด์กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวพร้อมด้วยร้านยำมี่ไทย พิธีถวายกองบุญแสงสว่างประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิตกัลยาณมิตรนุสราพิลึกและครอบครัวส่วนด้านกัลยาณมิตรแสงอรุณนวลทรศรีเป็นประธานกองบุญพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์และเมื่อเสร็จสิ้นการถ่ายทอดสดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ผ่านทางโปรแกรมซูมสาธุชนทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติเบิกบานในบุญในครั้งนี้แม้สถานการณ์โรคระบาดจะเกิดขึ้นในปัจจุบันและแผ่ขยายไปทั่วโลกแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงที่โรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้แผ่ขยายไปทั่วโลกการปรับตัวของผู้มีบุญทุกท่านนั้นจึงเกิดขึ้นและได้ใช้ช่องทางออนไลน์ในการสั่งสมบุญทุกๆวัน ถือว่าทุกท่านนั้นเป็นผู้มีปัญญาและดำเนินรอยตามบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อนนะครับก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านกับภาพการสั่งสมบุญสร้างบารมีที่เกิดขึ้นด้วยครับสำหรับวันนี้ World News กับผมธีรพัฒน์เรืองโรจน์ได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกๆข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ค่ะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ ติดตามรายการพิเศษ มุ่งสู่ 5 ล้านซูม ในวันคุ้มครองโลก Earth Day My Birthday สวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตา ณ เบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ในเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ ถ่ายทอดภาพจากพระมหาธรรมกายเจดีย์ติดตามชมได้ที่ zoom072.com สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 028311000 ค่ะ ช่วงนี้นะคะทุกท่านก็ยังคงจะต้องรักษาระยะห่างทางสังคม รวมไปถึงรักษามาตรการในการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทาง gbnus.com ทาง Facebook Boonnewstv และทาง YouTube Channel บุญนิวค่ะ ท้ายนี้นะคะเราลากันไปพร้อมกับพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สีลังอภารนางเศรษฐัง ศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ